กินโพรไบโอติกสายพันธุ์ไหนถึงจะดี JaJah PhamaTalk คุยโรคยากให้เป็นเรื่องง่าย เรารู้กันแล้วนะคะว่าโพรไบโอติกเนี่ยมีความสำคัญกับชีวิตของเรา การทานโพรไบโอติกเนี่ยมันได้ประโยชน์ใช่ไหมคะคำถามก็คือโพรไบโอติกเนี่ยที่มีการวางขายกันทั่วไปเนี่ยมันมีหลายสายพันธุ์มาก แล้วเราจะต้องกินสายพันธุ์ไหนคำตอบก็คือจริงๆแล้วค่ะมันขึ้นอยู่กับว่าเราอ่ะกินเพื่ออะไร เพราะว่าจริงๆโพรไบโอติกอะค่ะมันไม่ได้มีแค่ในลำไส้ถูกไหมคะไม่ได้ช่วยแค่ในเรื่องของกระเพาะอาหารลำไส้อย่างเดียว แต่มันยังมีตามผิวหนังช่วยเรื่องเกี่ยวกับทำให้ผิวเราดีด้วย มีตามรก มีตามระบบสืบพันธุ์ มีตามแบบว่าทางเดินหายใจ มีแบบในน้ำนม หรือมีกันหลายๆที่มากๆ เพราะฉะนั้นต้องตอบคำถามให้ได้ก่อนว่าเราต้องการกินโพรไบโอติกไปเพื่อช่วยเรื่องอะไรอะค่ะ คราวนี้เราก็ไปดูว่าโพรไบโอติกที่อยู่หรือว่าอาศัยอยู่บริเวณนั้นๆของร่างกายเราที่เราต้องการให้มันดีอะค่ะ มันเป็นสายพันธุ์ไหนอะนะคะ ซึ่งสุดท้ายแล้วอะค่ะเราก็ยังจะต้องกินหลากหลายสายพันธุ์อยู่ดีเพื่อให้ เขาสามารถดูแลร่างกายเราได้ครบถ้วนอะนะคะถ้าคำตอบก็คือถ้าสมมุติว่าตอนนี้ด้วยความที่เราก็ไม่รู้ว่าเฮ้ยเราจะกินยังไงดี ให้เรากินหลายๆอันค่ะ ให้เรากินหลายๆ product ที่มันประกอบไปด้วยหลายๆตัว ความหมายก็คือให้เรากินให้หลากหลายและกินให้ถึงปริมาณ และสำคัญคือเราต้องพยายามทานมันทุกวันเป็นประจำค่ะ เพื่อให้มันมีโปรไบโอติกสามารถที่จะเป็นจุลินทรีย์ดีที่คอยกอดเอ่อที่คอยเหมือนกับว่าต่อสู้กับจุลินทรีย์ก่อโรคให้กับร่างกายของเราได้ในตลอดเวลาจริงๆอะนะคะ อันนี้คือสิ่งสำคัญมากกว่าที่เราจะไปดูว่าเอ้ยมันจะต้องกินสายพันธุ์ไหนอะนะคะ แล้วเรื่องของโปรไบโอติกเนี่ยเราก็ยังจำเป็นที่จะต้องศึกษามันอย่างต่อเนื่อง เพราะว่าถือว่าเป็นเรื่องใหม่เองนะคะ ถ้าเกิดเราย้อนไปดูคลิปโปรไบโอติกที่จ๋าพูดไว้ยาวๆใน YouTube เนี่ยก็จะเข้าใจในเรื่องโปรไบโอติกมากกว่านี้นะคะ ยังไงลองกด subscribe จ๋าในทุกๆช่องทางของ JaJah PhamaTalk ดูนะคะ JaJah PhamaTalk อยากให้คนไทยมีสุขภาพดีทั้งประเทศค่ะ